สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Friend Important Day ค่ะ
The Friend Important Day
วันนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 2 ของเดือนตุลาแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงวันอะไรคะ
วันไหว้พระจันทร์นั่นเอง
ใช่ เนื่องจากครั้งที่แล้วเราพูดถึงวันตรุษจีน เอ้ย วันศาสตร์จีนแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาพูดถึงวันไหว้พระจันทร์กันบ้างค่ะ มาเริ่มเลย
วันไหว้พระจันทร์นะคะ ปี 2568 ตรงกับวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคมค่ะ เป็นวันจันทร์ของจีนนะคะ จะมีประวัติความเป็นมาอย่างไร เรามีข้อมูลมาฝากทุกคนด้วยค่ะ
โอเคค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับต้นกำเนิดของเทศกาลนี้นะคะ ยังคงไม่ปรากฏแน่ชัด บางก็ว่าจักรพรรดิวูแห่งราชวงศ์ฮั่นนะคะ เป็นผู้ริเริ่มการฉลองเพื่อกราบไหว้พระจันทร์เป็นเวลา 3 วันในฤดูใบไม้ร่วงนี้ค่ะ
ขณะที่บางประวัติศาสตร์นะคะกล่าวไว้ว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ยเกิดขึ้นในปี 1911 นะคะ ช่วงมองโกเลียยึดครองจีน ขนมเค้กที่ทำขึ้นก็เพื่อซุกซ่อนความลับของผู้กบฏที่มีถึงประชาชนทั่วทั้งประเทศให้มาชุมนุมกันครั้งใหญ่ โดยทหารมองโกนะคะไม่ได้ระแวงถึงจุดประสงค์ของผู้กบฏเลย เพราะเขาคิดว่าขนมเค้กเหล่านั้นเนี่ยคือการทำตามประเพณีดั้งเดิมของชาวจีนนะคะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยในคืนนั้นเองทหารมองโกจึงถูกปราบเสียราบคาบค่ะ หลังจากที่ราชวงศ์ใหม่ก็คือราชวงศ์หมิงเนี่ยได้ถูกจัดตั้งขึ้นแล้ววันไหว้พระจันทร์จึงถือปฏิบัติกันมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง
วันไหว้พระจันทร์กับความเชื่อนะคะ วันไหว้พระจันทร์เนี่ยเป็นวันที่พระจันทร์ส่องแสงงดงามที่สุดค่ะ เต็มดวงที่สุด ชาวจีนนะคะ จึงให้พระจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของความสวยงาม เป็นสื่อกลางของการคิดถึงซึ่งกันและกันค่ะ เมื่อคนในครอบครัวจากบ้านเกิดไปไกลแล้วคิดถึงครอบครัวก็ให้แหงนมองพระจันทร์ส่งความรู้สึกที่ดี ส่งความรู้สึกไปถึงครอบครัวและผ่านคนรักผ่านดวงจันทร์ค่ะ
นอกจากนี้นะคะชาวจีนยังถือว่าวันไหว้พระจันทร์เนี่ยเป็นวันที่คนในครอบครัวเนี่ยจะแสดงความสามัคคีกันและก็ได้ชมดวงจันทร์พร้อมกัน ซึ่งชาวจีนเนี่ยได้นิยามไว้ว่าวันไหว้พระจันทร์เป็นวันแห่งการอยู่พร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาของครอบครัวนั่นเอง
ของไหว้วันไหว้พระจันทร์นะคะ ใช้อะไรบ้าง การไหว้พระจันทร์เนี่ยจะคล้ายคลึงกับการไหว้เจ้าทั่วไปเลยค่ะ 1. ธูปเทียนกระถางธูป 2. กระดาษเงินกระดาษทอง 3. ดอกไม้สด 1 คู่ 4. น้ำชา 5. น้ำบริสุทธิ์ 6. ผลไม้ต่างๆที่มีความเชื่อเป็นสิริมงคลเช่น ทับทิม แอปเปิ้ล องุ่น ส้ม สาลี่ค่ะ 4. อาหารเจชนิดแห้ง เช่น เห็ดหอมวุ้นเส้น สาหร่ายทอด ดอกไม้ไฟจีน แล้วก็เต้าหู้ เป็นต้นค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีของไหว้สำหรับใช้ในพิธีไหว้พระจันทร์โดยเฉพาะนะคะนั่นก็คือขนมหวานเช่นขนมไหว้พระจันทร์ขนมเปี๊ยะสาคูแดงขนมโก๋สีขาว คนเลือกรูปทรงกลมเหมือนพระจันทร์นะคะแล้วก็มีโคมไฟสำหรับจุดไฟนะคะเปรียบเสมือนชีวิตที่สว่างไสว 3ก็เป็นของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงนะคะเช่นเครื่องสำอางเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของผู้หญิง เป็นการสื่อว่ามีความมีเสน่ห์สวยงาม 4นะคะก็เป็นอ้อยหนึ่งคู่สำหรับทำเป็นซุ้มค่ะ
สถานที่ไหว้พระจันทร์นะคะ ชาวจีนบางบ้านนะคะ อาจจะไหว้พระจันทร์ที่ลานหน้าบ้านหรือดาดฟ้า โดยมีการตั้งโต๊ะทำซุ้มต้นอ้อย มีธูปมีเทียน กระดาษเงินกระดาษทองที่พับเป็นตราเงินจีนนะคะ โคมไฟและสิ่งของเซ่นไหว้ค่ะ
วันไหว้พระจันทร์นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่คนในครอบครัวเนี่ยจะแสดงออกถึงความสามัคคีอยู่กันพร้อมหน้านะคะและหากคนที่ไม่ได้อยู่ครอบครัวเนี่ย ก็จะสามารถสื่อความรักความคิดถึงไปยังครอบครัวและคนที่รักได้ดังนั้นในวันนี้นะคะจะเป็นอีกวันหนึ่งที่คนจีนให้ความสำคัญนั่นเอง
โอเคค่ะ เออชอบกินขนมไหว้พระจันทร์ไส้ไหน
หนูไม่เคยกินหนูไม่เคยกินหนูไม่เคยกิน
ที่เราชอบกินไส้หมอนทองไข่ เค็มอร่อยมากคือแบบถ้ามันมานะคือกินคือจริงๆมันจะเป็นชิ้นเท่าเนี้ย
อืม
กินคนเดียวได้
คือเคยเห็นอยู่แต่ว่าไม่เคยกิน
มันแซ่บมากเอยหมอนทองไข่เค็มแล้วมันมีไส้อื่นอีกแต่ฉันชอบหมอนทองไข่เค็ม
หนูไม่ได้กินทุเรียน
ออกไปเลย หมอนทองไข่เค็มคือเด็ดสุดนะคะอ่ะวันนี้เอยมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ก็ EP หน้าเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่
ช่องทาง YouTube BEFRIEND Entertainment ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย
อยากกินขนม